สิ่งที่ เราทำเท่านั้นแหละ ถึงจะนำติดตัวเอาไปพบเบื้องหน้าได้ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราได้ชิงช่วงออกมาแล้ว ก่อนที่จะถูกช่วงชิงไปทำอย่างอื่นซะ
ครับ
ซึ่งบางทีมันก็ไม่เป็นเรื่องเป็นราว ไม่เป็นสาระอะไรเนี่ย แต่บางทีเราก็ นึกไม่ถึงว่าจะเจอสิ่งนี้ แล้วก็การชิงช่วงหรือช่วงชิงจะมีอยู่ทุกอนุวินาทีเลย จนกระทั่งถึงวาระสุดท้าย เพราะว่า เราตกอยู่ในกฎแห่งการกระทำหรือกฎแห่งกรรม ไม่ว่าทำดีทำชั่วหรือไม่ดีไม่ชั่ว เล็กหรือน้อยล้วนมีผลทั้งสิ้นนะจ๊ะ
ครับ
มีหลายท่าน เกิดวิปฏิสาร แปลเป็นไทยว่า เกิดความเร่าร้อนใจ จากสิ่งที่ หลวงพ่อ ได้เล่าเรื่องฝันในฝัน
ครับ
ฝันในฝันให้ฟังก่อนนั่งธรรมะ
ครับ
ตอนแรกนี่ก็จะให้มันบันเทิงใจ สดชื่น ก่อนจะนั่งเป็นธรรมะจะได้ใจใสๆเอ็นดูเป็นหน้าเหี่ยวลงไปเรื่อยๆ หลวงพ่อก็เข้าใจนะลูกนะเข้าใจทุกคนนะ แต่ว่า ถ้าเราไม่รู้นะมันไม่ได้นะมันอันตรายนะ
ครับ
ก็เห็นไหมจ๊ะว่าไอ้ที่ผ่านมาเราทำเพราะเรามันไม่รู้ ก็นึกว่าเอ๊ะมันก็ไม่น่าจะมีผลอะไรเลย
ครับ
เงินก็ของเรามือก็ของเราหัวของเราอะไรของเราหมดเลย เงินของเราเนี่ย เราไปซื้อเหล้ามาปากก็ของเรา เรากินเราดื่มเข้าไปเนี่ยท้องก็ท้องเรา เอ๊ะมันก็ไปดี เกี่ยวอะไรกับใครเลย อย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ มันไม่เกี่ยวกับใครใช่แต่มันเกี่ยวกับเราตรงนี้ ทีนี้ก็ ถ้าเกิดวิปฏิสารเอาจำไว้สักคำหนึ่งอะไรกันเกิดความรู้สึกไม่สบายใจ ในสิ่งที่ ตัวทำผิดพลาดมาด้วยความไม่รู้เนี่ย มันก็มีทางออกนะจ๊ะ คือ ลืมมันไปเลย อย่าไปทบทวนนะจ๊ะ อย่าไปทบทวนของเขาอย่าไปย้ำคิดย้ำจำอะไรนั่น ลืมไป แล้วก็อย่าทำอีก อย่างนั้นนะอย่าไปทำอีก หรือสิ่งที่เป็นบาปอกุศล นอกเหนือจากสิ่งนั้นแล้วก็อย่าไปทำสิ่งอะไรที่เป็นบาปเป็นอกุศล ไม่ทำเลย เพราะเวลาเราเหลือน้อยแล้ว นะจ๊ะ แล้วก็ ตั้งใจสั่งสมบุญบารมี ให้ได้เยอะๆทำมันไปตลอดชาติบุญเล็กบุญน้อยบุญใหญ่บุญปานกลาง ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาอย่าให้ขาดเลย แม้แต่วันเดียว และที่สำคัญที่สุดข้อที่สี่ก็คือ ปฏิบัติธรรมะให้พบพระธรรมกาย นั่นแหละ จะเป็นตัวตัดสินว่า เราปิดประตูอบายภูมิ มีสุคติเป็นที่ไปนะจ๊ะ ปิดประตูอบายเลย ชีวิตก็จะมีแต่ความสว่างไสว เพราะฉะนั้นนับจากวันนี้เป็นต้นไปไม่ย้ำคิดย้ำจำสิ่งเก่าๆที่เราดำเนินชีวิตผิดพลาดมา ด้วยความไม่รู้นะ แล้วก็สอง สิ่งที่เป็นบาปเป็นอกุศล ทุกเรื่องไม่ทำ สามสั่งสมกรรมดีไว้ได้ทานได้ศีลได้ภาวนาทุกวันเลย แล้วก็สี่ทำการบ้านปฏิบัติธรรมะ ให้พบพระธรรมกายนะจ๊ะ
ครับ
อย่างนี้ รับรองปิดประตูอบาย เพราะฉะนั้นเข้าใจหลักตรงนี้แล้ว ไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจนะจ๊ะ หลวงพ่อยังอยู่ จะต้องปิดประตูอบายให้ลูกทุกคนนั่นแหละ
สาธุ
แต่ต้องร่วมมือกันนะลูกนะ
ครับ
เอาว่าไงเราก็ว่า
ครับ
ตามกันนะจ๊ะ
ครับ
นี่ว่าไปสี่ข้อจำให้ได้นะ
ครับ
ทีนี้อีกประเภทหนึ่งแม่มันน่าเอาไม้เคี่ยนก้น ดีชั่วรู้หมดแต่ก็อดใจไม่ได้
โอ้
คือไอ้เรื่องดีเรื่องชั่วมันเข้าใจหมดแหละแต่มันอดไม่ได้
อืม
แต่พวกดีชั่วรู้หมดอดไม่ได้ก็ต้องไปอบายละ เปิดประตูเอาไว้ให้เลย ถ้าอบายเขาไม่เปิดเดี๋ยวจะช่วยเปิดให้ ยิ่งเรารู้หมดอย่างนี้แล้วก็ยิ่งต้องไม่ทำนะจ๊ะแต่ความจริงๆมันก็ไม่รู้หมดอยู่ดีเลย ไม่รู้ว่าไอ้จริงๆในนั้นมันอะไรนะมีอีกเยอะ
ครับ
ที่ยากต่อการเล่าจังเลยเนี่ย
อืม
แล้วมันเป็นปัญหาสังคมในปัจจุบัน
ครับ
ไม่เล่าก็ไม่รู้เรื่อง ไอ้เล่าก็กำลังนึกว่าจะเล่าอย่างไร ที่มันดูดีหน่อยอย่างนั้นน่ะ
ครับ
มันกำลังหาวิธีการเล่าอยู่นะ มันยากอย่างเช่นยกตัวอย่างคำว่า มิส นิรยาบาลอย่างเงี้ย
อืมครับ
เราก็ต้องนึกไอ้มิสนิรยาบาลเป็นยังไงอย่างที่เมื่อคืนที่พูดเอาไว้
ครับ
ได้ยินแต่คำว่านายนิรยาบาล และมิสนิรยาบาลนั้นมาเกี่ยวข้องกันอย่างไรตรงนี้แหละ เล่ายาก เอาไว้เดี๋ยวหลวงพ่อไปหาวิธีการเล่าก่อน เพราะว่า มันกระจายไปทั่วไปหมดเลยเนี่ย มันยากนะจ๊ะ แต่วันนี้เนี่ย อยากจะเล่าสักเรื่องหนึ่ง
ครับ
เป็นเรื่องสั้นๆเรื่อง พ่อจ๋าลาก่อน
ว้าว
ไม่ใช่โยมพ่อนี่นะ ยังพระลูกชายยังไม่ลา ยังไม่มีการลากันนั่นนี่
ครับ
คนละคนคนละคน
ครับคนละคนครับ
แต่พอดีท่านมานั่งตรงนี้
ครับ
ท่านพูดท่านบอกเมื่อกี้นี่หลวงพระลูกชายปลื้มใจมากเลยบอก โยมพ่อสู้
อ่า
พรรษานี้ต้องไอเข้าถึงพระธรรมกายให้ได้บอกโอ้สาธุ
โอสาธุ
เอาให้ถึงเลยโยมพ่อพระลูกชายเชียร์
สาธุ
ท่านบอกท่านสู้
ครับ
เอาละอย่างนี้ดี
ครับ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
ครับ
ไม่เกี่ยว มันเป็นเรื่องสั้นๆก่อนจะเล่าเรื่องนี้ก็เพิ่มความรู้อีกนิดหนึ่ง คือเมื่อ พ้นจาก มหานรกแล้วเนี่ย จะมาอยู่ขุมบริวาร
ครับ
แล้วก็ไปยมโลก
ครับ
จากยมโลก บางท่านก็ ไป มนุษย์ บางท่านไปสวรรค์อย่างที่เราได้ยินผ่านมา
ครับ
หลายๆวันนะจ๊ะ แต่ก็มีส่วนหนึ่ง ไปเกิดในกำเนิดของอสุรกาย ของเปรต และก็ของสัตว์เดรัจฉาน ของมนุษย์ของเทวดานี่เราพอ จะเข้าใจเป็น เราๆแล้วนะจ๊ะเห็นภาพลางๆกันแล้ว แต่ไปเป็นอสุรกายเป็นเปรตหรือสัตว์เดรัจฉานตรงนี้เนี่ย ภาพก็ คงยังไม่ชัดเจนหลวงพ่อก็จะทยอยเล่า ไปเรื่อยๆในรายการฝันได้ฝัน แต่วันนี้นี่ไม่ใช่รายการฝันได้ฝัน แต่ปลื้มใจโยมพ่อบอกว่าจะสู้พรรษานี้
อืมสาธ
เลยต้องเล่าใหุ้ฟังนะ
ครับ
เนี่ย อสุรกายเนี่ย แปลว่า ไม่กล้า คือผู้ที่ไม่ค่อยกล้า ไม่กล้าอยากจะให้ใครเห็น คือไม่อยากให้ใครเห็น ไม่กล้าให้ใครเขาดู เพราะว่ารูปร่างนะมัน วิกลวิการ มันหลากหลายมันไปรวมๆกันตรงนั้นนะ อย่างเปรตเนี่ยเรายังเห็นชัดว่า ยังมีเค้าโครงของมนุษย์บ้าง สัตว์นรกก็ยังพอเห็น แต่ของอสุรกายเนี่ยมันเหมือน สัตว์หลายๆชนิดมารวมกันอยู่ ในตัวคนคนเดียวนะ บางทีก็หน้าเป็นคน แต่ตัว เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งขาเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งแขนอีกชนิดหนึ่ง
อืม
บางทีหน้าสมมติหน้าเป็นไก่
อืม
นะ หน้าเป็นไก่ ตัวเป็นควายอย่างเงี้ย
โอ้
แขนก็ อาจจะเป็นเหมือนแขนอะไรอะ ลิงงี้นะ
อืม
ขามนุษย์
โอ้
อย่างนี้จะ เรียกอะไรตัวอะไร
สัตว์ประหลาดครับ
สัตว์ประหลาด
<laughs>
เพราะฉะนั้นจะไม่กล้าออกมาให้ใครดู โผล่แล้วก็อายอายทีเดียวเนี่ย จะมีคล้ายๆอย่างนี้นะจ๊ะคือมันหลายๆอย่างมันไปรวมอยู่อย่างเดียวกันก็ต้องเรียกว่าอสุรกาย แปลว่ากายของผู้ที่ไม่ค่อยกล้าจะให้ใครเขาดูเขา
โอ้
พอดูมีเหมือนกันบางคนไปเห็นเขา ปกติเขาจะอยู่ที่ ช่องว่างระหว่าง เขาตรีกูฏกับ เขาสิเนรุ ที่เป็นที่
ครับ
อยู่ของชั้นจตุมหาราชิกากับชั้นดาวดึงส์
ครับ
จะมีช่องว่าง แล้วก็ ส่วนทั้งเปรตทั้งอสุรกายเนี่ย แล้วก็จะสืบเนื่องไปถึงเมืองมนุษย์ทีเดียว ตรงเนี้ย บางทีอสุรกายเนี่ยพลัดไป เมืองมนุษย์ ไปหาญาติที่ทำบุญก็มีเหมือนกันพลัดไปยังไงก็ไม่รู้
อ๋อ
พลัดไปยังไงก็ไม่รู้ปกติไม่ค่อยไป
ครับ
จะอยู่ในภพในภูมิเขาซึ่งกว้างใหญ่ไพศาลมาก ญาติก็ นั่งอยู่บนบ้านน่ะ มองจากหน้าต่างไปดูเอ๊ะ อะไรอะตกใจ เห็นเข้า นั่นก็ตั้งใจจะมาขอส่วนบุญ แต่ญาติตกใจเข้า ตายตกใจเดี๋ยวก็จะทำก็ตกใจมันจะบาปซะอีก
ครับ
ก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะนั้นบางทีนี่นะถ้าหากเราเห็นอะไรประหลาดประหลาดอย่างนี้อย่าเพิ่งไปตกใจมากนะ เอาตกใจพอประมาณ นะ เอาตกใจสัก 50% อีก 50% ตั้งหลักไว้ให้ดีเผื่อว่า เราจะได้นึกถึงบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้
ครับ
แต่นานๆนานๆจะมีสักรายหนึ่งมันไม่ค่อยจะมีบ่อย แต่เปรตนี่อาจจะบ่อยหน่อย
ครับ
เปรตนี่ไม่ใช่จะสูงอย่างเดียวนะไอ้ที่ไม่สูงก็มีนะ
อ๋อ
มันมีตั้งหลายตระกูลดูเหมือนจะมี12จำพวก
ครับ
ซึ่งรายละเอียดก็จะค่อยๆเล่าให้ฟังนะจ๊ะ
ครับ
แล้วก็ภูมิของสัตว์เดรัจฉาน เวลา เข้าไปสู่ภูมิสัตว์เดรัจฉานเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะ เอาภูมิทั้งสามเลยดีกว่า คือสัตว์นรกที่พ้นยมโลกแล้วเนี่ย มันก็ยังมีกายเหมือนลักษณะ ของเดิมของมนุษย์อยู่ แต่ว่าไม่ได้นุ่งผ้านะ ผอม ดูแล้วก็ ไม่อะไรไม่น่าดูอะ ผอมดูแล้วทรุดโทรมมากๆพอมาถึงประตูถึงศาลาก็จะมีศาลาเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน
โอ้
ซึ่งดูแล้วซอมซ่อ ถัดไปจากศาลาที่จะส่งให้ไปเกิดในมนุษย์หรือในเทวโลกมันจะซอมซ่อนะจ๊ะ
ครับ
แต่แล้วก็จะไป แล้วเวลาที่เขาหมดจากยมโลกเนี่ยอย่านึกว่าแค่หลักร้อย อย่านึกว่าหลักพัน อย่านึกว่าหลักหมื่น อย่านึกว่าหลักแสน แต่เป็นหลักล้านหลายหลายล้านทีเดียว
โอ้
เรานึกถึงมหกรรมการวิ่งมาราธอนไหม
นึกอ๋อนึกออกครับ
อันนึกออกไหม
ออกครับ
เยอะไหมคน
เยอะครับ
นั่นแค่หลักหมื่นนะหลักแสนก็มีเหมือนกันนะ
ครับ
หลักแสนที่แออัดเขาวิ่งกันยังไงนะ
ครับ
ตอนนี้เขาจะมาออกันที่ตรงหน้าประตูนั่นนะ
โอ้
เหมือนมาราธอนเลยแหละ
โอ้
แต่มาราธอนเขามีนุ่งเสื้อนุ่งผ้าทุกคนหน้าตาสดใส
ครับ
ไปทีเป็นล้านๆเลยออกไปทีนึงเนี่ย้
โอ
พรวดไป โอ้โหวิ่งกันสุดฤทธิ์สุดเดชเลยแหละ
โอ้
อย่างมาราธอนก็มันพลูออกมานี่ มาอย่างสง่างามตอนนั้นวิ่งกันสุดชีวิตเลย ก็ทำไมไม่วิ่งล่ะมันอยู่ในยมโลกเป็นไง
โอ้โห
มันไหม
มัน
มันเลย <laughs> หัวหน้าฉันบอกมันเนี่ย <laughs> หลวมตัว <laughs> วันนี้หัวหน้าฉันหลวมตัวนะ <laughs> พรวดออกไปเลยเนี่ย
ครับ
กรรมที่จะต้องไปเกิดเป็นอสุรกายก็จะพาไปทางหนึ่ง กรรมที่จะพาไปเกิดเป็นเปรตก็ไปทางหนึ่ง ที่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็จะไปอีกทาง วิ่งอยู่ในที่มืดนั่นแหละโอ้โหวิ่งกันสุดฤทธิ์สุดเดชอยู่ในกลางความมืด แล้วก็ไปตามทิศทางนั้น ก็ไม่รู้แล้วมัน ไปตายเอาดาบหน้าหรือไปโตเอาดาบหน้ากันเลย
ครับ
มันวิ่งในความมืด
อืม
แต่ว่าพ้นจากมืดมืดร้อนๆแล้วเหลือแต่มืดมืดอับอับ พอใกล้จะถึงภพของอสุรกายเนี่ย มันจะมีไอ้บาปกรรมมันบันดาล บาปที่ยังเป็นเศษกรรมอยู่นะยังไม่หมด
ครับ
ส่วนที่เขาไม่มีแล้วเขาก็ไปเกิดเป็นมนุษย์ไปเทวโลก นึกออกใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
ไอ้นี่เป็นเศษกรรมนะ
ครับ
มันจะพบจุดเปลี่ยนภพเนี่ย ไอ้เขตรอยต่อเนี่ย มันจะเห็นภาพลวงตา
โอ้
ภาพลวงตาเห็นเป็นกับบ้านเมืองสวยงามทีเดียว
โอ้
ดีใจวิ่งกันเข้าไปใหญ่เลย
อืม
พอไปถึงปุ๊บมันก็โดดไปเป็นอสุรกายเลย
โอ้
โดดไปเป็นเปรตเลย ของสัตว์เดรัจฉานนี่ จะมาบนพื้นมนุษย์ แล้วก็แวบไม่กี่ทีถึงพื้นมนุษย์ แล้วพอไปถึงสัตว์เดรัจฉานตามกรรมพวกที่ ตอนเป็นมนุษย์อยู่ใช้มือใช้เท้าสร้างบาปอกุศล พวกนี้ก็จะไม่มีมือเท้า
อ๋อ
แต่ใช้มือเป็นบาปอกุศลก็จะเหลือแต่เท้าที่ใช้ได้แต่มือนั้น จะไม่ค่อยมี
ครับ
เหมือนไก่เห็นไหมไก่มีมือไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย อะไรประเภทอย่างนี้ แล้วก็พอไปถึงสัตว์เดรัจฉานนี่มันจะ ดูด วูบเข้าไปเลย
อ๋อ
วูบเข้าไปกำเนิดของสัตว์เดรัจฉานเลย มันดูดไป ทีนี้เนี่ยมันมีบางท่านเคย อ่านหนังสือแล้วมาเล่าให้หลวงพ่อฟังว่า มีคนเขาเคยเห็นว่า คนเดินเข้าไปในล้าวหมูเนี่ย5 คนมั่ง10 คนมั่ง
อ๋อ
หญิงมั่งชายมั่ง แล้ววันรุ่งขึ้นหมูคลอด
อ๋อ
ออกมาจำนวนเท่าคนนั่นแหละ
อ๋อ
แล้วก็เพศผู้เพศเมียก็เท่านั้น มันไม่น่าเป็นไปได้นะจ๊ะ เพราะว่า มันต้องมีระยะของการเกิด
อ๋อครับ
ถ้าไม่มีระยะของการเกิดเจริญวัยอยู่ในครรภ์เนี่ย มัน เกิดไม่ได้ ไอ้ตรงนี้มันจะค้านกันอยู่นิดนึงแต่เขาว่าเขา ได้อ่านหนังสือมาใครเขียนก็ไม่ทราบ แต่ว่ามันเป็นอย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ยไปถึงนั่นมันจะถูกดูดวูบเข้าไปเลย เข้าไปอยู่ในครรภ์ของสัตว์เดรัจฉาน ถ้าหากมีพ่อมีแม่อย่างสุนัขเนี่ย ก็จะเข้าทาง ตัวผู้กัน เข้าทาง ลมหายใจเนี่ย แล้วก็ บังคับกันเข้าไป ถ้าจัดสัตว์ชั้นต่ำก็เกิดอีกแบบหนึ่ง ที่ต่ำไม่มากก็จะอย่างเนี้ย มันจะวุบเข้าไปอยู่ที่นั่นเลย แล้วรายละเอียดเดี๋ยวเราจะไปเล่ากันในฝันในฝันนะแต่วันนี้
ครับ
เล่าคร่าวๆเราจะให้พอเห็นเป็นแนวทางว่า เราออกมาจากยมโลกแล้วเนี่ยมัน โอ้โหฮือกันออกไปเลย รูกันออกไปเลย ไปตามภพภูมิต่างๆนะจ๊ะ
ครับ
ทีนี้ก็มาถึงเรื่อง พ่อจ๋าลาก่อน เรื่องก็มีอยู่ว่า หนุ่มคนนี้เนี่ย เขาเป็นนักเรียนนอก แล้วก็ มีเพื่อนของเขา เป็นกัลยาณมิตรให้ ชักชวนให้ มาสร้างพระธรรมกายประจำตัว เขาก็สร้างด้วยตัวของเขาเองไปองค์หนึ่ง ต่อมากลับมาเยี่ยมบ้าน ก็ไปเที่ยว ในผับนั่นแหละ ไปดื่มเหล้า ในระดับที่พอขับรถได้
ครับ
พอออกจากผับก็มาขับรถ คือยังไม่ถึงกับเมาไม้มาก ขับได้มาสักพักหนึ่งก็ มีนักเลงโตเขาขับปาดหน้า
อ๋อ
ขับปาดหน้าตัวยังหนุ่มอยู่ก็ เสียศักดิ์ศรี
อืม
ก็ปาดกันปาดกันไปปาดกันมาอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
เพราะความรู้สึกก็เสียศักดิ์ศรี ที่จริงศักดิ์ศรีของมนุษย์กับศักดิ์ศรี ของแมวเนี่ยมันคนละอย่างกันนะ ศักดิ์ศรีของแมวนี่ ทางเงี้ยพักเดียวก็กัดกัน แต่ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นี่เขาวัดกันที่ความดีนะ
ครับ
ใครมีคุณธรรมมาก มีศีลมีธรรม ถึงจะเรียกว่าเป็นคนมีศักดิ์ศรี คือมีทั้งศักดิ์ทั้งศรีสิริ มีความดีพร้อมหมด
ครับ
ควรแก่การเคารพนับถือ แต่เอามาแปลผิดนะ ศักดิ์ศรีเนี่ย มันเลยมีปัญหา คนไทยหรือชาติอื่นเป็นไงหลวงพ่อก็ไม่รู้นะ ชอบเอาคำดีๆของเขา เอามาเล่นทั้งหมด อย่างเช่นรัชกาลที่6ท่านตั้ง เสือป่าเนี่ย
ครับ
โอ้โห ตั้งใจดีดี ที่จะให้ทุกคนมีจิตสำนึก ในความรักชาติศาสน์กษัตริย์ สร้าง เสือป่าขึ้นมา แต่รุ่นหลังล้อเข้าไปล้อเข้ามาเนี่ย เสือป่ายุคหลังนี่ไม่เหมือนเสือป่ายุคนู้น เขียนกันมาปลุกใจเสือป่า
อืม
แต่ปลุกของคนละแบบ
อ๋อ
เข้าใจป่ะปลุกใจเสือป่าปัจจุบันนี่มันเป็นไง นักเรียน อนุบาลเข้าใจป่ะเช่นนี้
เข้าใจครับ
เข้าใจว่าไง
ปลุกกำหนัดครับ
หืม
ปลุกกำหนัดครับ
ปลุกกำหนัดใช่ ไอ้ตอนนั้นปลุกให้รักชาติ นั่นมาปลุกกำหนัดเนี่ย เห็นไหมดึงเอาคำนี้มากันเนี่ย ดึงมาอยู่เรื่อยๆเลย เลยเจ้าของเดิมก็เลยไม่กล้าใช้คำนี้เปลี่ยนกันอยู่เรื่อย
ครับ
ๆบางทีเอามาล้อเล่นกันมั่ง นั่นก็เหมือนกัน ปาดกันไปปาดกันมาครับ จอดรถขวาง นักเลงโตก็ลงจากรถเลย วิบากกรรมมาถึงหนุ่มนักเรียนนอก
อ๋อ
นักเลงโตนั้นยิงเลย
โอ้
เปี้ยงตาย ตายโดยวิบากกรรม
โอ้
กำลังมึนๆเลย
ครับ
นี่แหละนะไอ้มึนๆนี่ต้องระวังหน่อยนะ
ครับ
มันมีผล พอตายก็ ภายใน7 วันนั้นก็กลับไปเยี่ยมบ้าน ก็ไม่มีใครพูดด้วยจะพูดจะคุยอะไรกับใครก็เขาไม่รู้เรื่อง พอครบ7 วันก็กลับมาที่เดิม
ครับ
ไอ้ตรงจุดที่ตัวตาย อยู่บนถนน
ครับ
ตอนนี้แหละเจ้าหน้าที่เข้ามาเลย มาเพราะว่ามึนเมานั่นแหละ
อ๋อ
เขาจะเอาลงไป แต่พอไปถึงที่ตัดสินแล้ว ด้วยอานุภาพแห่งบุญที่สร้างพระธรรมกายประจำตัว
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปตกอบาย
โอ้
เพราะไอ้มึนนั่นเพราะไอ้เหล้านั่นแหละ
ครับ
ไม่ตกอบายเพราะว่าอานุภาพแห่งบุญที่สร้างพระธรรมกายประจำตัว ในสุดก็เลยต้องกลับมาส่ง ที่จริงจะส่งไป เกิด เป็นมนุษย์ใหม่
ครับ
แต่ระหว่างทางนั้นมาเนี่ย ด้วยอานุภาพแห่งบุญที่สร้างพระธรรมกายประจำตัว หนุ่มนักเรียนนอกนั้นก็บอกกับเจ้าหน้าที่ ที่พา จะมาเกิดนะว่า อย่าพาผมไปเกิดที่อื่นเลย พาผมไปส่งที่บ้านเถอะ
อ๋อ
เวลาจะพาไปเกิดก็จะต้องประสานงานกับเจ้าหน้าที่เมืองมนุษย์คือภูมิเทวากับ
ครับ
รุกขเทวาจำได้ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
จำได้นะ เจ้าหน้าที่นั้นก็ ไม่ว่าอะไร คือเอางั้นก็เอา ตามปกติเขาจะต้อง ตรง ไปส่งเลยแหละ ให้ไปเกิด แต่ว่าบุญนั้นยังบันดาลให้เจ้าหน้าที่ก็เอาตกลง ก็พามาส่งที่บ้าน ก็อยู่ภายในบ้านนั่นแหละ อยู่ในห้องที่ตัวเคยอยู่ แต่ก็พูดก็คุยกับใครก็ไม่รู้เรื่อง
ครับ
คอยวาระ ถึงเวลาที่จะไป เกิดที่ไหนเนี่ยแต่ว่าอยากอยู่ในบ้านก็คงยังไม่ได้ไปเกิดอยู่ตรงนั้น ต่อมาวันหนึ่งพ่อ ได้มาทำบุญ 30,000 วัด
อ๋อ
30,000 วัดให้ แล้วก็ อุทิศส่วนกุศลไปให้ลูกชาย
ครับ
อยากให้ลูกไปเข้าฝัน
อ๋อ
จะได้ชัวร์ๆหน่อยว่า ลูกได้รับบุญแล้วอะไรเงี้ย เผื่อเหนียว ก็ทำบุญไปก็อุทิศส่วนกุศลไป ก็ไปอธิษฐานจิตนึกถึงบุญ ขอให้ลูกมาเข้าฝันหลังจากบอกว่าช่วยพาลูกให้มาเข้าฝันหน่อย ก็รอ จนกระทั่งถึงกำหนด บุญส่งผลเต็มที่ ค่อนรุ่งวันหนึ่งลูกก็ไปเข้าฝัน
อ๋อ
เพราะว่าผลบุญอันนี้ส่งให้ไปเกิดเป็นอากาศเทวดา
อ๋อ
ยังไม่ได้ไปถึง สวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ครับ
หรือจตุแต่อยู่อากาศเทวดา
ครับ
ก็คือเทวดาที่มีวิมานอยู่ในอากาศ สูงตั้งแต่จากพื้นดินก็เป็น1 โยชน์ขึ้นไป
ครับ
เป็นอากาศเทวดา ก็มาลา พ่อก็ฝันเห็นเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นเท่านั้นค่อนรุ่งแล้ว ก็มาลาพ่อครับ ผมลาแล้วครับ
อืม
ผม ได้รับบุญที่ พ่ออุทิศส่วนกุศลให้ผม ผมไปดีแล้ว แล้วก็ได้ไปเกิดเป็นอากาศเทวา นี่แหละพ่อจ๋าลาก่อน
อ๋อ
นะ เห็นไหมเจ้าว่า วิบากกรรมมันจะมาตอนไหนมันไม่รู้
ครับ
มันไม่รู้เนี่ย ดังนั้นเนี่ยอย่าไปเผลอไผล ไปสั่งสมบาปอกุศล เวลาเราเหลืออยู่อีกนิดเดียวนะจ๊ะอีกไม่มาก ยังหนุ่มนั่นยังชะล่าใจนึกว่ายังหนุ่มอยู่ เห็นไหมยังไม่ทันได้แก่เลย
ครับ
ตายแล้ว
ครับ
ระเบิดเวลามันมีอยู่ในตัวของเราทุกคน ระเบิดตอนไหนไม่รู้ อย่าลืมนะจ๊ะสั่งสมบุญให้เยอะๆแล้วก็ปฏิบัติธรรมะให้พบพระธรรมกายให้ได้
ครับ
ชีวิตถึงจะปลอดภัยแล้วก็มีชัยชนะ บุญทุกๆบุญอย่าตกอย่าหล่น
ครับ
ทำซะนะลูกนะ
ครับ
มีกำลังเรี่ยวแรงตอนนี้เราก็ทำซะ ทั้งด้วยตัวเอง แล้วก็ไปชวนคนอื่นเข้ามาสร้างด้วย เกิดมาคราวนี้ถึงจะ สมความปรารถนานะจ๊ะ